دیدم صنمی سرو قدی و چو ماهی، افکنده به رخسار چو من موی سیاهی.
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำงานพระพุทธนะฮะอยู่กับแก๊งสี่เกอร์กับชุดวรักของเขา เราจะมานำเสนอเกี่ยวกับการเดินจงกรมภาวนานะฮะซึ่งมีขั้นตอนเก้าทิศจ้วงแทงเอ้ยไม่ใช่ ยกหนอก้าวหนอเหยียบหนอเอ้ยถูกแล้วมึงก็ไม่เจอเลยนะสองตัวเนี่ยฮะ อ่ะ
เพอเจอใหญ่
เนี่ยแต่ขัดกันเองกับเราเออมันเป็นดีกันเลย มานะฮะ เราจะมาผู้สาธิต
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ครับทั้งสองคนนี่ฝึกมาดีมากครับ
ชอบใช้ความรุนแรงกับแบนนะแบนนะหรือแบน
ฝึกฝึกมาดีมากครับสองคนนี้ผมนี่ฝึกมาเตรียมอย่างดีใช่ไหม
ฝึกไม่ไม่ไม่ฝึกตอนไหนวะ
โอ้โหแต่ละคนอ่ะผมมาแนะนำตัวกันนะครับผมคือนายธนกรรัชตะชวัฒน์เลขที่สองห้องสองนะครับอ่ะต่อไป
เดี๋ยวผมนายเสือสาวอุษาเลขหนึ่งมสี่ทับสี่ห้องสามครับ
ห้อง อ่า แค่หนึ่งที ดีนะครับต่อไป
ผมผมนายธนกิจบุญมั่นเร็วเร็ว
เร็วๆต่อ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 
ชั้นสี่ทับสองเลขที่สามครับ แค่นั้นแหละไอ้เหี้ย
อ่ะ หลักการนะครับผมจะให้ ตอนแรกลูกศิษย์ผมนี่นำเสนอหลักการนะฮะนี่ครับเร็วๆอย่าทำเสียงนะครับ
โอ้โหกลัว
นี่นี่แต่ละคนเลย แหม
ดีๆนะดีๆนะ
ใหญ่เขาใหญ่ขายหน้าอยู่เราอาจารย์ดูอยู่ ไม่งั้นอาจารย์นี่ศูนย์แล้วนะ
ครับ
ครับโอเคครับ อ่ะพี่บัว
เอาเอาเลยใช่ไหม
เอาเลยพี่อาจารย์จะสอนนะ
อ่า
เนี่ยเริ่มต้องเริ่มด้วยเท้าขวานะ
เรื่องขวา
เริ่มเท้าขวานะนักเรียนนักเรียนไม่อ่านหนังสือทำข้อสอบไม่ได้แล้วนักเรียน
อ๋อครับผม อ่านมาแล้วผมลืม
นี่นะฮะนักเรียน
ครับครับ
เท้าขวาขึ้นก่อนค่อยเอาซ้าย
ครับขวาขึ้นก่อนอ่าขาขวาขึ้นก่อน
ครับอ่ะนั่งอ่าดีกัน
นั่งนั่ง
ไม่ไม่ไม่นั่งเราอ่ะครับยกหนอยกหนอ
ยกหน
อ่า ย่าง
อย่าง
ย่างหนอ
ย่างหนอ
เหยียบหนอ
เหยียบหนอ
อ่า
ยกหนอ
เออ ได้แล้วไอ้ยกหนอ
ย่างหนอเหยียบหนอ
เหยียบหนอครับ
ยกหนอย่างหนอเหยียบหนอ ยกหนอย่างหนอเหยียบหนอ ยกหนอย่างหนอเหยียบหนอ
เริ่มได้แล้วครับ ที นี่ครับมานี่พี่อีกคนหนึ่งนักธุรกิจบุญมากของเรา
ดูไปดูกระจอกแค่นี้กระจอกมากเลย
นี่ นี่ครับนักธุรกิจบุญมากสักทีหนึ่งสักทีสักที
สี่สิบนาที นะ
เอาว่านักธุรกิจครับเรา
ยกหนอย่างหนอเหยียบหนอโอ๊ย
นี่หยุดเลยเท้าขวาขึ้นก่อน
อะไร ก็เนี่ยขวายกหนออะไรขวาเนี่ยขวาเนี่ย
ดูแล้วว่าขวาแล้วอ่ะ
ยกหนอย่างหนอเหยียบหนอ ยกหนอ
เขาบอกยกหนอย่างหนอเหยียบหนอนักเรียน
ย่างหนอเหยียบหนอ เหยียบหนอย่างหนอ
นี่ครับได้นะฮะแล้วจะทำก็
อืม
อันนี้ไม่ทราบว่าน้ำในหูไม่เท่ากันเหรอครับเดินเอียงยังเลยฮะ
ไปตอบอย่าพูดคำหยาบเดี๋ยวมันติดเหลือง
ก็เพื่อนไหลกันหมดไม่เหรอวะ
อ้าวอ้าวอ้าวไม่
อ่ะ ของเรานะฮะถ้าเกิดตอนสอบนี่เราจะเป็นมั่วหนอ มั่วหนอเดาหนอตกหนอ ดูสิดูคนถ่ายมันสิเออเล่นอย่างเงี้ย แต่ละคนตัดตัดนี่ไง การนะฮะเราจะมาสาธิตวิธีจากลูกศิษย์ ลูกศิษย์ทั้งสองคนนะครับลูกศิษย์ดีๆนะลูกศิษย์ทั้งสองคนอ่ะดีๆนะเราเริ่มด้วยกันต้องเริ่มด้วยเท้าขวานะครับผม
ครับผม ขวาอยู่ไหน
ขวานี่ครับขวาขวานะครับขวา
โอเคครับโอเคครับโอเคครับ
แล้วเราจะเริ่มด้วยการยกหนอนะฮะ
ยกหนอ
หนอตรงกลางยกเท้าขึ้นนะครับผมก็จะมีย่างย่างการไปข้างหน้านะครับ ครับแล้วก็มีการเหยียบหนอนะฮะแต่เท้าอยู่ฝั่งนะฮะแล้วจะกลายเป็น มาครับ ครับยกหนอ ต่อด้วยเท้าซ้ายนะครับยกหนอครับ มีย่างหนอนะฮะ ไว้เหยียบหนอนะฮะจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม นะครับยกหนอ ยกครับยกย่างเหยียบนะครับ ยกหนอนะฮะยกยกครับยกหนอ ทำย่างหนอฮะแล้วก็เหยียบหนอนะฮะเดี๋ยวเราจะตั้งจิตในการทำท่าต่างๆในการทำท่า ทั้งสามระยะนะครับผม นี่ครับผมนี่ลูกศิษย์เราฝึกมาดีนะฮะ นี่ครับ
ไอ้ไว้เหี้ย
อ่ะเราก็จะมา จบคลิปกันนะครับผม นะครับนี่ครับตากล้องของเราครับชื่ออะไรครับแนะนำตัวหน่อย
ผมนายทศธรรมสุขประเสริฐครับ
เราครับโอ้โหถ้าแบบคุณนี่ เซ็กซี่จริงเลยนะครับเราครับ
ยังไม่
เออเออเออเอาเข้าไปแต่ละคนเลยนะเหลืองแน่ๆ
ธรรมะธรรมโม
ธรรมะจิตไม่ตั้งใจ
อามิตาพุทธไหมล่ะ อามิตาพุทธเลยอ่าเราก็จะมาจบคลิปกันนะครับ
ขอบคุณครับ
นโยนโย
ดูแต่ละคน